สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Redmi 15C นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Xiaomi นั่นเองนะครับมากับหน้าจอขนาดใหญ่ชาร์จเร็วแล้วก็แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับในราคา สามพัน กว่าบาทเองถามว่าดีไหมถือว่าดีนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงกันบ้างตัวในกล่องก็แถมหัวชาร์จให้นะครับสามสิบสามวัตต์พร้อมสาย ยู เอส บี แล้วก็เคสจะแถมเป็นแบบ ที พี ยู ใสแบบนี้รุ่นนี้มากับหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้วนะครับถือว่าใหญ่ทีเดียวนะสำหรับ sizing บนมือถือทั่วไปนะครับปกติจะอยู่ประมาณ หกจุดเจ็ด หกจุดหก ประมาณนี้นะครับการแสดงผลอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับสำหรับมือถือราคา สามพัน กว่าบาทนะครับขอบจอเรียบสนิทเลยสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้โอเคนะครับในเรื่องความสว่างอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับก็สู้แสงแดดได้อยู่ในเกณฑ์ที่พอโอเคแหละนะครับไม่ได้สว่างมากนะ การทัชสกรีนต่างๆถือว่าปกตินะครับลื่นไหลอยู่นะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับมือถือราคาประมาณนี้นอกจากนี้สามารถปรับขนาดฟอนต์ได้สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงการแสดงผล Display Size นะครับที่สามารถปรับได้อีกหนึ่งขั้นนะครับเหมาะกับการซื้อไปให้ใช้งานกับผู้สูงวัยหรือคนที่สายตายาวอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้งานได้แบบไม่ติดขัดครับส่วนธีม wallpaper ต่างๆเราสามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีทั้งออนไลน์ wallpaper ที่อยู่ใน Store นะครับมีธีมนะลิงโทนแล้วก็เรื่องของฟอนต์ที่สามารถซื้อเพิ่มได้รุ่นนี้ความบาง body เพียง แปดมิลลิเมตรนะครับไม่มีรีโมทนะมีสแกนนิ้วอยู่ด้านข้างนะครับพอเชื่อมต่อครบทั้ง ยู เอส บี Type C หูฟัง สามจุดห้า ส่วนลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวสำหรับฝาหลังมีให้เลือกสามสีนะครับที่ผมถืออยู่คือสี Moonlight Blue นะครับก็จะมีความแบบดวงจันทร์ดวงจันทร์หน่อยนะครับแล้วก็มีลายเซ็น Redmi สิบห้าC ด้านล่างนะครับนอกจากนี้ก็มีอีกสองสีคือสี Grey แล้วก็สีมิ้นท์ด้านระบบมากับ Android สิบห้า ครอบด้วย HyperOS สองจุดศูนย์ นะครับก็คาดว่าจะได้อัปเดตอย่างน้อยเนี่ย สามถึงสี่ ปีนะครับตามมาตรฐานของสมาร์ทโฟนตัวใหม่ๆนะครับก็มีฟีเจอร์การใช้งานต่างๆที่ครบครันนะครับแอปติดเครื่องมีอยู่พอสมควรนะครับพวกเกมอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถจิ้มค้างแล้วก็กดถังขยะได้นะครับถ้าเราไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็สามารถลงผ่าน Play Store ได้ปกตินะครับตัวนี้เป็น Android ตัวเต็มนะครับไม่ใช่ Android Go นะดังนั้นเนี่ยการใช้งานต่างๆก็จะมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ถามว่าความ smooth อยู่ในเกณฑ์ไหนผมว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะตัวนี้ แรม หก นะครับที่ผมรีวิวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับการใช้งานพวก connectivity นะครับที่ได้ใช้กันบ่อยๆก็คือเป็น Xiaomi Smart Home นะครับก็คือกงชี้ Xiaomi ที่สามารถล็อกอินแล้วก็มาควบคุมพวกอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะครับการเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi ปกตินะครับรองรับ สี่จี สอง ซิม แล้วก็เรื่องของ connectivity อื่นๆก็อย่างมี Xiaomi Share นะครับมี Wireless Display ที่สามารถ cast จอขึ้นพวกทีวีอะไรต่างๆที่รองรับได้มี Quick Share มี Android Auto ปกติสำหรับฟีเจอร์ App Lock แล้วก็ Dual Apps นะครับหรือ Clone App เนี่ยมีเหมือนเดิม โคลนได้ยันเกมเลยส่วนธีม Wallpaper ต่างๆเราสามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีทั้งออนไลน์ Wallpaper ที่อยู่ใน Store นะครับมีธีมนะลิงโทนแล้วก็เรื่องของฟอนต์ที่สามารถซื้อเพิ่มได้ ด้านสเปคมากับชิป Helio G แปดสิบเอ็ด Ultra RAM เนี่ยมีให้เลือก สอง ความจุคือ หกกิก และ แปดกิก นะครับ Antutu ได้เท่าไหร่ประมาณ สองแสน กลางๆนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ ซึ่งก็จะเทียบเท่ากับพวกชิป Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ อะไรอย่างนี้นะ ส่วน Storage เป็น อี เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็ทำ crop zoom ได้ สอง เท่านะ มีฟิลเตอร์ มีวิดีโอที่ Full เอช ดี อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับ ที่มือถือเขามีกัน มีฟีเจอร์ Time Lapse นะครับ มี Portrait โหมด Night แล้วก็โหมด Ultra เอช ดี ทดสอบ จี พี เอส นะครับ การใช้งานโอเคเลยนะ InView จี พี เอส อยู่ที่ หกสิบ นะครับ ถือว่าสูงนะสำหรับมือถือราคา สามพัน บวกลบนะครับ ใช้นำทางใช้วิ่งงานได้ครับ
ตัวรวม Redmi สิบห้าC ก็เป็นมือถือที่ทำได้ดีในงบประมาณ สามพัน บวกลบนะครับ จุดขายก็คืออะไรอย่างที่บอกคือหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเก้า นิ้วแบตเตอรี่ หกพัน ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ความจุสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ มี สอง ความจุนะคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก ก็อย่างที่เห็นครับ คือหน้าจอเนี่ยเบิ่มๆเลยนะครับ แสดงผลได้ดีปรับฟอนต์ได้ เปลี่ยนวอลเปเปอร์ เปลี่ยนธีม เปลี่ยนฟอนต์ได้ต่างๆ ครบนะครับ บอดี้สวยงามดีนะครับ สีสันนี่โดดเด่นเลยนะครับ กล้องหลักอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ครบ บอดี้พกพาไม่ได้ไม่ยากนะครับ รู้สึกว่ากันน้ำ ไอ พี หกสิบสี่ ด้วยนะ ก็คือสามารถเปียกได้พื้นฐานครับ โดยรวมโอเคเลยในราคาเริ่มต้นที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับแรม หกบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ แปดบวกสองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีไม้เซลฟี่กับขาตั้งแถมให้นะครับ และ Spotify Premium อันนี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดต่างๆ สนใจกด YouTube Shopping มุมซ้ายล่างได้เลยเก็บโค้ดส่วนลดและผ่อนได้ตามปกติ สวัสดีครับ